เอเลี่ยนเลย ละ 18 บาท อ่ะ แล้วมาดูอันนี้ และอีก 5 ขนม อัปเดตขนมเซเว่น ปี 2024 เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูขนมเซเว่นกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง จะมีขนมอะไรใหม่ๆหรือเปล่า และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เซเว่นในปั๊มน้ำมันนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย และนี่ก็คือไอติมโอริโอแบบโคน ไม่รู้ว่ามันออกใหม่มานานหรือยังนะ แต่ว่าที่ร้านแม่มีแต่ป้าย แต่ว่าไม่ยอมเอามาขายสักที เจอในเซเว่นก็เลยกินซะเลย ราคา 40 บาทนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าไม่รีบกินมันจะละลายนะโจ โอ้เริ่มละลายแล้ว ดูโคนมันดิ ว้าอย่างเท่เลย <laughs> อะไรนะ อร่อยอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยอ่ะหนึ่งโคนนะ ดูข้างใน
ว้าว
อร่อยจริง อันนี้กรอบกำลังดีนะ ส่วนไอศครีมก็นุ่มกำลังดีเลยอ่ะ และอีก 5 ขนมที่ได้มา พี่คิดว่าน่าจะอัปเดตนะ เพราะว่าไม่เคยรีวิวแล้วก็ยังไม่เคยกิน หรือว่าจริงๆมันมีอันไหนที่ออกมานานแล้วหรือเปล่า เอาเป็นว่ามันอัปเดตสำหรับพี่แล้วกัน3 อย่างแรกอยากจะให้ดูนะ เพราะว่ามันเป็นธีมเดียวกันเลย คุโรมินะ เป็นลูกอมรูปหัวใจกลิ่นสตรอเบอรี่ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีปฏิทินด้านในนะนี่ Candy Calendar Set นะเพื่อนๆ และอันนี้เป็นเทปกาวสุด cute นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้แบบไหน อีก 2 อันที่ได้มาในเซเว่นสาขานี้นะครับ ก็จะเป็นมักกะโรนี gummy มาเป็นแบบเยลลี่นะครับ แล้วก็มี Fizzy Bite พี่คิดว่ามันคือเยลลี่เปรี้ยวนะ แต่ว่ารูปแบบนี้เนี่ยพี่ยังไม่เคยกิน น่าจะออกใหม่หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ทีเท่ด้วยนะ และใครชอบคลิปรีวิวขนมเซเว่นแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันว่ามีขนมอะไรที่อัปเดตบ้าง จะได้ตามไปซื้อกิน <laughs> เริ่มกันที่หัวใจเลยละกันนะ หัวใจสีชมพูด้วย ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวาเลนไทน์แล้ว ไหนใครมีแฟนแล้วบ้าง ใครมีแฟนแล้วสารภาพมาซะดีๆ โว้วหัวใจโดนเจาะรูด้วยนะเนี่ย น่าจะระบายอากาศ Open โอ้ ข้างในก็จะเป็นลูกอมหัวใจ คล้ายๆ feel วิตามินซีเลยอะและอันนี้คืออะไรอะเป็นเหมือนสติกเกอร์หรอ และอันนี้เฮ้ย เป็นพวงกุญแจ ก็ได้สติกเกอร์อีกอันหนึ่งลืมบอกราคาแต่ว่าไปจับคู่กันเอง เพราะว่าพี่จำไม่ได้อะในใบเสร็จอะมันเขียนว่าลูกอมคุโรมินะ เหมือนกันทั้ง 3 อันเลย มันจะมีราคา 15 บาท 29 บาท แล้วก็ 59 บาทนะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะ 59 อ่ะ ส่วน 2 อันนี้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ พอดีว่าใบเสร็จอ่ะมันเขียนเหมือนกัน ดูพวงกุญแจก่อนเลยละกันได้ลายนี้มานะอีสวยไหมสวยไหมเดี๋ยวเราจะห้อยให้ดู นี่ห้อยกระเป๋าแบบนี้ เป็นไง ส่วนอันนี้เป็นลูกอมนี่สตรอเบอรี่อีก 2 อัน เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเทปกาวสุด cute นะ มี 6 แบบให้สะสม มาดูกันว่าเราจะได้แบบไหน ทดาว้าว ได้ลูกอมมาอีกแล้วทดาเรามาดูของแถมเลยแล้วกันนะ เพราะว่าลูกอมมันเหมือนกันเขามีเขียนอะไรไว้ด้วย ของแถมไม่ควรนำเข้าปากเป็นเทปกาวนี่เราจะลองแปะหน้าผากไว้ก่อน <laughs> อ่ะแล้วมาดูอันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้เป็น Candy with Calendar Set นะ ก็จะเป็นเซตปฏิทินเขามี 4 แบบให้สะสมนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ปฏิทินอะไร ทูดูทูดูปีใหม่แล้วเราจะต้องมาได้ปฏิทินใหม่ด้วย เต็มเลยดูดิ 2024 นี่นะเพื่อนๆมันลอกออกมาแล้วเป็นแบบนี้ นี่ ลอกพลาสติกนะ ไม่ใช่ลอกการบ้านเพื่อน คุณครูอลิสาลอกการบ้านเพื่อน เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะได้ และอันนี้เขาจะเป็นปฏิทินแต่ละเดือนนะ แล้วก็เนี่ยแปะไว้แบบนี้ ไม่รีรอเรามาดู2ขนมนี้กันเลย เป็นมักกะโรนีนะครับ เป็นเยลลี่ อันนี้ก็เป็นเยลลี่เหมือนกันแหละ แต่เป็นเยลลี่เปรี้ยวนะเพื่อนๆ เป็น Fizzy Bite Rainbow เดี๋ยวเรากินของเปรี้ยวก่อนดีกว่านะ จะได้แบบแซ่บๆ มีสีสีสีรสชาติ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ให้ดูนี่ด้านในเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เพื่อนๆนี่สีสีสีรสชาติจะเปรี้ยวแค่ไหนเนี่ยพี่ว่ามันเปรี้ยวกำลังดีนะเห็นไหมมันจะมีเม็ดขาวๆเนี่ยเป็นผงเปรี้ยวแหละเยลลี่ก็หนึบหนับมากกินแล้วตื่นเลยอันเนี้ยมีใครชอบเยลลี่เปรี้ยวบ้างลืมบอกราคานะ อันนี้ราคา 10 บาท และอันต่อมานี่เลยเป็นกัมมี่มักกะโรนีอันละ 25 บาท มักกะโรนีกัมมี่สีเหลือง yellow มีดอะไร <laughs> มีดอะไร <laughs> ใครเล่นมุกนี้เป็นบ้างอ่ะมาดูเลยเฮ้ยมันเหมือนกล้วยหรือเปล่าดิเป็นกลิ่นผลไม้รวมตอนแรกนึกว่าจะเป็นกลิ่นมะม่วงอะไรแบบนี้เป็นกลิ่นผลไม้รวมนะในห่อก็จะมีหลายอัน นี่คือเซเว่นแรกที่เรามาตามหาขนม ให้ดูคร่าวๆก่อนนะว่าแปะแล้วจะได้เป็นแบบนี้ January เดือนอะไร January เดือนอะไรใครรู้คอมเมนต์มา ไปหาของกินกันต่อดีกว่า หิวอีกแล้วเซเว่นที่2ก็อยู่ในปั๊มปตทเหมือนเดิมนะ มาอีกปั๊มหนึ่งเซเว่นอีกหนึ่งเซเว่นที่พี่ได้ขนมมา นี่ดูก่อนเลย ว้าว น่ากินไหมน่ากินไหมนี่ เอเลี่ยนก็มา แล้วก็ได้เยลลี่มาด้วย เดี๋ยวเราเริ่มจากเอเลี่ยนเลยไหม ดูเหมือนว่าเอเลี่ยนจะขายดีนะ เพราะว่าอันนี้เหลือ 3 ตัวสุดท้ายในสาขานี้แล้ว และพี่จะกินแค่ตัวเดียวก่อนนะ ก็คือสีเขียว เป็นเอเลี่ยน Green Apple Gummy นะ สีแดงเป็นรสสตรอเบอรี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเรากินตัวเดียวก่อน และถ้าใครอยากดูอีก 2 ตัวก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะ เดี๋ยวพี่จะมาทยอยรีวิวอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้กินแน่นอนจ้ะสีเขียว แกเป็นใครจับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร <laughs> ราคา 18 บาทนะเอเลี่ยน ว้าวมาแล้วว้าว ตรงนี้เขาเขียนบอกไว้ด้วยนะครับว่าเอเลี่ยนยืดได้ เขียนไว้ว่าเอเลี่ยนยืดได้โอ้กลิ่นแอปเปิลหอมมาก เอเลี่ยนยืด ว้าดูดิ
สวัสดีชาวโลก
กินหัวเลย เยลลี่หนึบหนาบเอเลี่ยนหัวขาดเลยเหลือแต่ตัวกินแขน กินขา หอมกลิ่นแอปเปิลมาก เพื่อนๆกินคำเล็กนะ อย่ากินคำใหญ่เดี๋ยวติดคอ แล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนด้วย และนี่เลยต้อนรับธีมวาเลนไทน์คือ Mini Heart Lollipop White Compound Mix Flavor โอ้โห ชื่อยาวมาก มันก็จะมีเป็นบลูเบอร์รี่นะครับ สตรอเบอรี่ orange แล้วก็เป็นรสมิ้นท์เพื่อนๆ ทั้งหมดนี้ราคา 24 บาทนะ เขาขายเป็นแบบยกชุดเนาะ ถ้าตกก็ตกอันละ 6 บาท วันนี้เราจะกินหนึ่งสีก่อนทึดดำดำแทมทึดดำอยากกินสีเขียวแล้วกันจะได้ตรงกับเอเลี่ยนเมื่อกี้ ทึดึง ทึดึงนี่สีเขียวจ้า สีเขียวเป็นรสมิ้นท์นะเพื่อนๆ ใครซื้อยกชุดนี่ก็ไปหารกับเพื่อนได้นะ แต่ว่าพี่กินคนเดียว นี่เลยวิอันนี้แกะง่าย ขอชื่นชมเพราะว่าแกะง่าย หัวใจ กลิ่นหอมมากกลิ่นมิ้นท์เลย อร่อย และสองอย่างสุดท้าย แต่จริงๆ กินแค่อันเดียวก่อนนะ มันคือ Couple Love Gummy นะเพื่อนๆ จริงๆ เขามีอีกหลายสีนะที่พี่เห็นมันจะมีสีดำแล้วก็มีสีเหลืองด้วย สีเหลืองอะไร <laughs> สีเหลือง yellow เล่นมุกนี้อีกแล้ว วันนี้จะกินสีฟ้านะจ๊ะ ว่ามันน่ารักมาก ราคาอันละ 18 บาทนะจ๊ะ ถ้าซื้ออันเดียวไม่ได้นะนี่ต้องซื้อ 2 อันจะได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้เห็นไหม เป็นรูปหัวใจจ้าเดี๋ยววันนี้เรากินตัวเดียวก่อน มาดูกันว่าเราจะใช้มือเปิดได้ไหม หรือว่าเราจะต้องใช้ปากกัด ดูเหมือนจะต้องใช้ปากกัดเลยอะแกะยาก เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ <laughs> กัดแล้วไส้ทะลักเลย ข้างในก็จะเป็นเยลลี่สีขาวนะครับ feeling คล้ายๆกับเยลลี่ลูกตาเหมือนกันนะเนี่ย ข้างในไส้ก็จะเปรี้ยวนิดนึง เยลลี่หนึบหนับ อร่อยและนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ใครชอบขนมเซเว่นหรือว่ามีขนมเซเว่นใหม่ๆนะ อะไรที่อยากจะแนะนำพี่ TTEH ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ เพราะว่าแต่ละสาขาก็มีไม่เหมือนกัน ใครไปเซเว่นที่ไหนเจอขนมอะไรเด็ดๆก็คอมเมนต์มาบอกพี่ TTEH ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ